คุณผู้ชมคะฤดูกาลนี้ใจเกินร้อยนำทีมโดยบอสคนเก่งของเรานั่นก็คือบอสบอยศิริชัยใจเกินร้อยจะงัดหมัดเด็ดอะไรในหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 8 และปีนี้ได้ยินมาแว่วๆว่าเสริมทัพพระเอกนางเอกอีกมากมายหลายท่าน ปีนี้ได้ยินข่าวเซอร์ไพรส์ และ เป็นที่ยินดีมากๆของใจเกินร้อยนั่นก็คือซ้อแอนคนเก่งของเราทุ่มทุนสุดฤทธิ์สุดเดชกับการแสดงจัดหนักจัดเต็มในปี 2566 ถึง 2567 นี้ ก่อนจะไปพูดถึงเนื้อหาในคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยามด้วยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะ หมอลำใจเกินร้อยครบปีที่ 8 สุดอลังการแน่นอนบอกได้คำเดียวบอสของเราจัดหนักจัดเต็มสุดเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นปีนี้ซ้อแอนอรดีซ้อคนเก่งของเรามีเรื่องที่จะเข้าฉากมีบทบาทที่จะเข้าฉากด้วยนะคะแต่ว่าจะเข้าฉากในกรณีที่หมอลำใจเกินร้อยซึ่งมีแอนอรดีรับเชิญแต่จะเป็นบทบาทอะไรนั้นที่ซ้อแอนจะได้รับในการแสดงในช่วงของลำเรื่องต่อกลอนในปีนี้เราต้องอุ๊บไว้ก่อนนะคะ ใครที่ไม่ค่อยจะได้เห็นซ้อของเราใส่ชุดเพชรปีนี้ได้เห็นเต็มหูเต็มตาแน่นอนกับซุ้มเสียงแล้วก็ความสวยงามอีกด้านหนึ่งที่เราพักหลังๆมาเราไม่ค่อยเห็นซ้อเห็นใส่ชุดเพชรนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น จุดโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยเลยนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีที่ผ่านมา สุดพิเศษของใจเกินร้อยที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือโชว์วัฒนธรรมและปีนี้บอกได้คำเดียวว่าโชว์สุดพิเศษเนื่องจากปีนี้หมอลำใจเกินร้อยจัดตั้งมาครบ ปีที่ 8 แล้วค่ะในฤดูกาล 2566 ถึง 2567 เฉลยออกมาแล้วว่าลำเรื่องต่อกลอนในปีนี้เป็นชื่อเรื่องว่าสายแนนริษยาและที่สำคัญบอสบอยของเราแสดงเป็นดาวร้ายอีกแล้วเอาละสิบอส จะร้ายถึงขั้นไหนงานนี้ห้ามพลาดนะคะ ส่วนทางด้านนางเอกดาวเด่นของ ในวงใจเกินร้อยในฤดูกาลนี้เป็นนางเอกสาวน้องคนิ้งสิริการ สิ่งที่น่าจับตามองอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือพระเอกน้องใหม่ใจเกินร้อยคือน้องชายสุดที่รักของ ซ้อของเรานั่นก็คือคุณอาร์ตอรรถชัยใจเกินร้อยนะคะมาดูกันว่าบทบาทที่น้องชายสุดหล่อของซ้อของเราจะได้รับในปีนี้เป็นบทไหนและอีกหนึ่งท่านน้องต่ายสุวนันท์ใจเกินร้อย ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของคุณต่ายสุวนันท์ช่วงนี้รู้สึกว่าจะหยิบจับจะอะไรจะ ดิ้นไปไหนรู้สึกว่าเป็นกระแสในทุกๆฉากทุกๆมุมเลยนะคะสำหรับคุณต่ายสุวนันท์ ในฤดูกาลปีนี้ ส่วนตัวของแอดคิดว่าใจเกินร้อยบอกได้คำเดียวว่า ไม่ธรรมดาตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลซึ่งการที่ปล่อยซิงเกิลต่างๆ มีการปล่อยเท้าความไปถึงว่าจะมีโปรเจกต์ในเรื่องของ ครบ8ปีบ้างแล้วจะมีโปรเจกต์สี่สาวของใจเกินร้อยอีกใช่ไหมคะที่ ใกล้เข้ามาแล้วทุกทีแล้วค่ะแล้วในส่วนของบอสบอยก็ เข้าใจนะคะทีมผู้บริหารน่ะคือเป็นผู้นำ คำว่าผู้นำจะต้องเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็วิตกกังวลในตัวอยู่แล้วซึ่งบอสบอยก็ได้ออกมาโพสต์สั้นๆว่าใกล้เข้ามาทุกวันความกดดันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเช่นกันครับสู่ปีที่8ของการพิสูจน์เส้นทางหมอลำใจเกินร้อยวันนี้รันทูซ้อมคอนเสิร์ตใส่ดนตรีสดวันแรกแล้วซ้อแอนของเราก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะซึ่ง ทางฝ่ายสามีก็ไม่ได้คิดอยู่คนเดียว กับโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์นี้ครบ8ปีซ้อแอนก็เข้ามาเสริมทัพในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็การออกไอเดียออกความคิด เพราะว่าส่วนหนึ่ง ซ้อก็เข้ามาช่วยบอสคิดในเรื่องใน วงใหญ่ใจเกินร้อยแล้วส่วนตัวของซ้อเองก็มีธุรกิจส่วนตัวนั่นก็คือเป็นวงอรดีแบรนด์แล้วซึ่งปีนี้อรดีแบรนด์จะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแน่นอนจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนั้นทางเหล่าบรรดา FC แล้วแม่ๆทั้งหลายพลาดไม่ได้เลยนะคะ ซ้อของเราก็โพสต์ในลักษณะว่าเอาอะไรก่อนดีตื่นเต้นกับอะไรก่อนดีซึ่งเป็นเพลงสตริงครั้งแรกในชีวิตของแอนกับการบันทึกเสียงโปรเจกต์พิเศษรวมถึงเปลี่ยนรูปแบบการโชว์และสคริปต์ใหม่ๆกับอรดีแบรนด์และที่สำคัญโชว์หมอลำใจเกินร้อยปี 8 ที่กำลังจะมาถึงคำเดียวของซอสที่ได้โพสต์เลยก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เอาละค่ะทีนี้มาถึงมุมมองของแอดเองแอดมองว่า ใจเกินร้อยถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของอะไรที่เด่นที่สุดใน คณะหมอลำใจเกินร้อยที่บอสบอยเขาได้สรรสร้างในเรื่องของตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้าย สิ่งที่แอดประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของการโชว์วัฒนธรรม ไม่ใช่ว่าเฉพาะใจเกินร้อยนะ ถ้าใครที่ เข้าไปเป็น FC ของแต่ละบ้านแล้ว จะต้องมีมุมมองที่คิดเหมือนกันว่า อย่างสมมุติว่าขออนุญาตยกตัวอย่างว่าประถมบันเทิงศิลป์เขาโดดเด่นในเรื่องอะไร ระเบียบวาทศิลป์เขาโดดเด่นในเรื่องอะไร อีสานนครศิลป์เขาโดดเด่นในเรื่องอะไรถูกไหมคะ ส่วนบอสบอยศิริชัยเท่าที่แอดสังเกตดู และสิ่งที่แอดประทับใจมากที่สุดนั่นก็คือโชว์วัฒนธรรม ทำไมแอดถึงชอบในเรื่องของโชว์วัฒนธรรม ถ้าใครที่ แอดไม่รู้นะว่าใครจะชื่นชอบการโชว์หรือว่าในช่วงไหนของแต่ละช่วงของหมอลำที่มีการแสดง ส่วนตัวแอดเองแอดเป็นคนที่ชอบในเรื่องของวัฒนธรรมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าการที่เราชอบอะไรบางอย่าง บางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่าโชว์เนี้ยแค่เราหลับตาไปปุ๊บ มันทำให้ขนลุก ถ้าคุณขนลุกแสดงว่าจิตวิญญาณของคุณในการรับรู้ถึงการโชว์ มันถึงจริงๆแล้วมันสุดจริงๆสำหรับผู้จัด ถ้าโชว์ไม่ถึงผู้จัด ก็น่าจะเป็นวิตกกังวลว่าโชว์ออกไปงานโชว์นี้คัดสรรแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าโชว์ออกไปแล้วมันสะดุดไหม แล้วหน้าเวทีประทับใจมากน้อยแค่ไหน มันก็ไม่ต่างอะไรกับความคิดของเรา นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่แอดประทับใจมากที่สุดในเรื่องของการโชว์วัฒนธรรมของหมอลำใจเกินร้อยบอกได้คำเดียว ถ้าจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ไม่หักสักแต้มค่ะ ส่วนฤดูกาลนี้จะเป็นโชว์วัฒนธรรมที่สื่อสารในเรื่องอะไร ขอเก็บไว้ก่อน เอาไว้รอเปิดตัววันเปิดฤดูกาลดีกว่านะคะ ว่าวันเปิดฤดูกาล จะมีโชว์วัฒนธรรมอะไรที่แปลกไปจาก 7 ปีที่ผ่านมาหรือเปล่าสำหรับใจเกินร้อย แต่ส่วนตัวแอดคิดว่า ตั้งแต่ได้ยินว่ามีพระเอกนางเอกใหม่เข้ามาเสริมทัพ ค่อนข้างจะหนาตา สรุปจบในคลิปนี้เลยค่ะว่า ขอสรุปจบสั้นๆว่า ไม่ผิดหวังและสมชื่อเสียงเรียงนามกับบอยศิริชัยใจเกินร้อยแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากเรื่องราวดีๆของคณะหมอลำใจเกินร้อยไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามในช่องเจาะข่าวสยามขอบคุณและสวัสดีค่ะ